มาแล้วครับรายการเด็กสุดฮาหนูน้อยกุ้ยจู้ถ้าพร้อมแล้วก็มาหาแบบจัดเต็มกันได้เลยครับ
เนื้ออก ก็ยกออกกินข้าวมันไก่ไก่ผัดไทยน้ำหนูกระบอก
พอทุก เธอให้ได้จับ หมูกระทะบุฟเฟ่นะคะเพียงหัวละ50นั่นเอง
ลองได้กางเกงจากรอกราคาไม่แพงรุนแรงก็สุดล้ำที่ร้านของฉันมันไม่มีแฟรนไชส์ปาดาดาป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 าดิดาดิดาปาปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
หนูน้อยกุ้ยจู
รายการเด็กน่ารักสดใสนะคะเสริมสร้างจินตนาการของน้องๆ
แขกรับเชิญมาก็น่ารักแล้วนี้เด็กๆของเราก็ครบแล้วด้วย
มากเลยนะคะ4คนน่ารักมากๆนะคะเอาเปิดตัวพวกเขาทั้ง4คนเลย
สำหรับหนูน้อยน่ารักทั้ง 4 คนขอบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้แต่ละคนจัดเต็มทั้งนั้นครับแบบนี้ต้องมาทำความรู้จักกันแล้วล่ะครับ
มาดูแต่ละคนเลยดีกว่าว่าชื่อเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างคนแรกครับมารายการเราหลายครั้งแล้วสวัสดีครับ เฮ้ยเป็นไร
นี่มันนอนหลับนี่นะ
อ๋อมันหลับเหรอ
เดี๋ยวนี้มีมุกแล้วเหรอ ซุนนี่เขาเด่นเรื่องอะไรซุน
น้องซุนนี่เขาเป็นเด็กที่แบบรู้เรื่องการเมืองไทยเป็นอย่างดีเลย
การเมืองไทย
ช่วงนี้การเมืองไทยเป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันมีอุบัติเหตุเยอะมันมีอุบัติเหตุเยอะ
<laughs> เราถามเรื่องการเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องจราจรการเมืองมีอุบัติเหตุเยอะเนี่ยมันยังไงล่ะครับน้องซุน
มีความสามารถพิเศษอะไรหรือเปล่านอกจากรู้เรื่องการเมืองอะ
แล้วลุงผี
เล่าเรื่องผี
เอาละครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่รายการคนอวดผีเราก็สามารถเล่าเรื่องผีได้ทีมงานรถไฟลงมาครับ
หลีไฟทำบรรยากาศ
น้องซุนเล่าเลยฮะจะเล่าเรื่องอะไรฮะ
ก็เหมือนกับคนละ
คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่เป็นรายการหนูน้อยกุ้ยจู้ครับ
เกิดขึ้นที่ไหนฮะ
ตอนนั้นมันเกิดขึ้นที่ไหนขอคิดก่อน
ขอคิดก่อนนะครับอีกนานไหมฮะกว่าจะคิดได้
ตอนนั้นตอนที่ เขาอะก่อนที่จะมีเหตุการณ์อย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันมีโจรมาปล้นแล้วมันก็ฆ่าพนักงานที่เป็นผู้หญิง
โจรปล้นฆ่าพนักงาน
แล้วก็ พอหลังจากมา3 วันผ่านมา
3 วันผ่านมา
วิญญาณผู้หญิงที่โดนโจรเข้าไปอ่ะมันก็มาปรากฏตัวอยู่ที่ตรงนั้น
วิญญาณปรากฏตัวเหรอครับ
ใช่
ก็เจอผีแล้วไง
มันเดินแบบช้า
ๆคุณผู้ชมสังเกตท่าเดินของผีให้ดีครับ
ๆจบแล้วก็มันเดินแล้วก็หายไปเลย
แล้วหายไปเลยครับแล้วไงฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ้าวผีเดินย่องย่องแล้วจบมันยังไงกันครับ
กลัว
เรื่องนี้น่ากลัวเหรอ
เป็นเรื่องกลัวผี
เป็นเรื่องกลัวผี
เป็นโรคกลัวผี
อ๋อเป็นโรคกลัวผีถ้าเกิดว่าเล่าเรื่องผีขนาดนี้แล้ว เรามีหนึ่งท่านมาช่วยดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเชิญฮะเชิญฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
<laughs> มีช่วงบรรเทาทุกข์ผีในหนูน้อยกุ้ยจู้ด้วยล่ะครับเนี่ยวันนี้จัดเต็มเชิญคุณริวจิตสัมผัสมาในสตูดิโอของเราเลยครับ
กลัวจริงๆ
คุณริวให้เกียรติมาแบบนี้เรื่องที่เขาเล่าเมื่อกี้นี้คุณริวเห็นอะไรบ้างฮะ
วิญญาณคนจะมองไม่เห็นแต่ว่าพระเจ้าเห็นนะ
เจ้าเห็น
ตอนนี้คุณเห็นไหม
มีไหม
อะไรอยู่หลังหนู
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เอาแล้วไง
แต่ไม่ตัวเอง
แล้วคุณริวทักแบบนี้ คุณริวมาทักแบบนี้น่ากลัวทั้งสตูเลยนะฮะ
เครียดอะไรเนี่ย
ใช่ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเรากลัวจริงเราเอามืออุดหูไว้เราเอามืออุดหูไว้เอามือทุกคนพูดเบานะฮะแบบเชฟโบได้ยินนะฮะ แล้วผีเขาก็ย้ายเข้าไปแบบเดินเข้าไปแบบในกำแพงอ่ะเดินเข้าไปในกำแพงแล้วก็หายตัว
เพราะว่าวิญญาณมันผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่กลัวแล้ว
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
หูแน่นไป
โอเค
ข้างหลังอะข้างหลังมีใคร
แล้วก็วิญญาณอยู่ ไม่กลัว
ไม่กลัวเขาไม่ได้กลัวพี่ริวแต่เขากลัวเรื่องที่เล่า
จะบอกว่าบูชบูกลัววิญญาณของจริงมากอะเพราะว่าวิญญาณของจริงจะจับไม่ได้แต่ว่าวิญญาณของปลอมเนี่ย มันจับได้นะ
วิญญาณ
ก็เห็นขาลอยเนี่ย
ตอนนี้ลอยแล้วเนี่ย
ขาลอยนี่กางเกงเหรอ
ลอยไหม
คือว่าผีเดินไม่เป็น
คือผีไม่มีขาใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้
ผีขาด้วย ผีขาด้วยแล้ว
อันนี้แหละถูกต้อง
อ๋อนี่ผีเหรอ
<laughs> พี่พลากุ้งกลายเป็นผีไปแล้วครับเพราะผีตามความเข้าใจของเด็กๆต้องไม่มีขาแบบนี้แหละครับแม่เพื่อไม่ให้บรรยากาศน่ากลัวเอามาดูความน่ารักของเด็กคนต่อไปเลยครับ
โชว์เลย
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอแต่แกคนเหงาทำไม มาความคิดถึงมาพบกับฝนจะหาใครบางคนมาฝนจะตาย
สังเกตเพื่อนแต่ละคนให้ดีครับยืนล้วงกระเป๋ารอเลยครับ
จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงมาพบกับฝน
ยังไม่จบครับ
หาใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า ถ้าเธอรีบกลับมาจะรู้ว่ามีคนห่วงใย
<laughs> ถึงแม้ไม่มีใครฟังน้องจีจ้าของเราก็ร้องเพลงจนจบแบบนิ่งๆอย่างนี้แหละครับ และดารารับเชิญที่จะมาสร้างความฮาในวันนี้เช่นเคยครับพี่ป๊อปปองกุลและพี่เป๊กผลิตโชคก่อนที่หนูน้อยของเราจะป่วนรายการไปมากกว่านี้มาเริ่มกับเกมแรกกันดีกว่าครับ
เข้าคำถามของเราดีกว่านะคะวันนี้ไม่รู้จะปวดหัวกันแค่ไหนนะคะกับคำถามที่ว่า
เด็กๆฟังครับ
นี่คืออาชีพอะไรคะ
นี่คืออาชีพอะไร
เราจะให้เด็กๆเนี่ยไปฟังเสียงเท่านั้นนะ รูปอะไรก็ไม่ให้เห็น
แค่เสียงครับ
แต่งตัวยังไงก็ไม่ให้เห็นให้ฟังแค่เป็นคลิปเสียง
แล้วจะรู้ได้ไงพี่
อ้าวแต่ในเสียงนั้นอาจจะ
คือหลายๆอาชีพเนี่ยต้องใช้เสียงในการประกอบอาชีพ
เช่นอาชีพพี่นักร้อง
ครับผมนักร้องก็รู้แล้วนะฮะแล้วก็เช่นอาชีพแบบ
มีขวดเศษเหล็กหนังสือพิมพ์เก่าๆมาขาย
อะไรอย่างนี้ก็เป็น
คนขายของเก่า ผมว่าคุณปล่อยน้องเข้าตอนนี้เชบูบอกเครียดเครียดเครียด
ก่อนเด็กจะเพี้ยนนะพี่ว่าเข้าไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า
ดูท่าทางน้องๆจะเครียดกับเกมปริศนานะครับเนี่ยเราให้ไปฟังเสียงอย่างเดียวครับและถามว่านี่มันคืออาชีพอะไรครับ
อาวรจะพบกับเจ้าสัวน้อยเพชรสุภาพันธ์เดชฤทธิ์สจต้อย8ริ้วฝ่ายแดงน้ำเงินก็คือการชัยสิทธิ์จาหน่อยครับพิกัดกัน116 ปอนด์
อาเดเมลดีนะครับเละแต่กายแต่หัวใจบ่ย่านเด้อโอ้ยเตะเป็นไม้เรียวเลยยกที่หนึ่ง
หน้าแตกเย็บ72 เข็มแล้วนะครับขุนเข่าหน้าเปื่อยอาวุธหลักคือเข่าสอนให้สวมหมวกกันน็อก
ชนะไป 1,000 บาท มีอัดฉีดแล้วนะครับยังไม่ต่อยอัดฉีดก่อนเฮ้ซ้ายละเฮ้ซ้ายละเฮ้ซ้ายละแข็งแรง
นี่แหละครับขุนเข่าหน้าเปื่อยโดนตรงไหนแตกโดนศอกอีกทีนึงโดนศอกอีกทีนึงโดนศอกอีกทีนึง
ตัดไปจัดไป เอาละพี่เลี้ยงฝั่งที่ถูกบอกลุยลุยลุย
<laughs> อยากแล้วล่ะครับจากเสียงที่น้องๆได้ฟังไปคุ้นๆไหมล่ะครับคุณผู้ชมเป็นเสียงของอาชีพนักพากย์มวยนั่นเองครับ มาดูกันครับว่าเด็กๆแต่ละคนจะจำเสียงอะไรออกมาได้บ้างคนแรกน้องจีจ้าผู้น่ารักครับเสียงที่ได้ยินเป็นอย่างไรครับ
เห็นหมูปีน
เอาไหนบอกไม่หมูไงข้อนี้
ไม่เกี่ยวสิ
คุณถามผิดต้องถามว่าน้องได้ยินอะไรมา
อ๋อโทษได้ยินอะไรได้ยินอะไร
น้องได้ยินอะไรมาลูก
ในนั้น
เขาบอกว่า
เสียงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เสียงเป็นผู้ชายแล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่าอะไรครับ บอกว่า
เอางี้ถามตรงๆเลยจีจ้า จำได้ป่ะเมื่อกี้ จำได้ป่ะ
ได้ฟัง
บอกเลยบอกมาเลยจำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้
บอกพี่เขาไปตั้งแต่แรกก็ไม่เสียเวลาแล้วครับว่าจำไม่ได้ เอาแล้วล่ะครับคนแรกจากน้องจีจ้าก็ไม่ได้ข้อมูลยากจริงๆล่ะครับข้อนี้เราให้ฟังแต่เสียงเท่านั้นและถามว่าเสียงที่ได้ยินเขาทำอาชีพอะไร
ณัฐพลเกียรติอาวรจะพบกับเจ้าสัวน้อยเพชรสุภาพันธ์เดชฤทธิ์สจต้อย8ริ้วฝ่ายแดงน้ำเงินก็คือการชัยสิทธิ์จาหน่อยครับพิกัดกัน116 ปอนด์
มาฟังข้อมูลจากน้องเชบูกันบ้างครับ เสียงที่ได้ยินเป็นอย่างไรครับ
กางเกงกางแกงเยอะมาทีหนึ่งการคอ
อย่าเพิ่งไป เคลียร์กันก่อนกองแกงกองแกงอะไรนะ
กองแกงกองแกงยกมาที่หนึ่งก้านคอ
ยกอะไรนะคะ
กองแกงกองแกงยกมาที่หนึ่งก้านคอ มีอีกไหม
เออมีแค่เนี้ย
เฮ้ย ได้ยินแค่นี้เหรอ
กองแกงกองแกงยกมาที่หนึ่งก้านคอ
มันนี่หรือเปล่าพวกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอ่ะ
สุดยอดเลยเชบู ฟังมาอย่างนี้พี่รู้แล้ว
อะไร
บอกเลยครับเนี่ย รู้เลยว่าคืออะไร
โอ้ยน่าหล่อ
กองแกงกองแกงยกมาที่หนึ่งก้านคอ วอลเลย์บอลสิครับ
พี่ป๊อปจะตอบไปเลยไหมครับว่าเป็นอาชีพนักวอลเลย์บอลแต่ข้อมูลจากน้องเชบูผมว่าชัดแล้วนะครับ
บอกคุณก่อนนะว่าเด็กรายการเราอะหลายเทปแล้วถามอะไรไปก็จะเอออไปหมด
อ่ะ ลอง
ไม่เชื่อป่ะ ลองดู ไอ้ที่แบบกองแกงกองแกงที่แบบมีแบบไอติมมาแล้วแบบมีแกงเยอะๆใช่ป่ะ นี่ไงเนี่ยผมบอกแล้วเด็กรายการเราผมรู้ธรรมชาติ
อะไรเอ่ย ได้หมด
อ่ะไม่ใช่คุณลองเทคอันหนึ่งอ่ะเราแต่เริ่มต้นกองแกงนะ
กองแกงกองแกงที่ เวลาเครื่องบินขึ้นป่ะลูก
พี่ป๊อปมารายการนี้แล้วต้องตั้งสติให้ดีๆนะครับ จินตนาการของเด็กๆเราเนี่ยฟุ้งไปเรื่อยละครับ ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อรีวายนะครับ รีวายหน้าแก่เยี่ยมมาก ไม่ต้องบอกเราแล้วก็ได้นะ ไม่ต้องชอบเรานะ เรามีแฟนอยู่แล้ว
เจ้าเจ้า หนูน้อยกุยจู้ สัปดาห์หน้า หากระจาย